สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นข้าวในที่ที่แปลกตาใช่ไหมคะ ตอนนี้ข้าวได้ออกมานอกบ้านแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็มีธุระหลายอย่างที่จะต้องไปทำนะคะ วันนี้ข้าวก็เลยมา walk with me ให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าข้าวได้ออกไปทำอะไรบ้างหลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านมาเนิ่นนาน ธุระอย่างแรกเลยที่ข้าวจะต้องไปทำนั่นก็คือซักผ้านั่นเองค่ะทุกคน นี่ดูตะกร้าผ้า <laughs> มีทีมงานยกตะกร้าผ้าข้างหลัง คือทุกคนรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงต้องออกไปซักผ้าข้างนอก คือช่วงเนี้ยฝนตกหนักทุกวันซักผ้าก็ไม่แห้ง
ซักผ้าเสร็จแล้วนะ แต่ว่า ตกหนักตั้งแต่เช้าไม่หยุด ผ้าก็เยอะไม่ไหว โอ้ย
ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่อยู่แล้ว ทุกวันนี้เขาก็เลยต้องเอาเสื้อผ้าออกมาซักข้างนอกนะคะ คือเสื้อผ้าทุกคนในครอบครัวรวมกันอยู่ในนี้แล้ว วันนี้นะคะก็เราก็จะไปซักผ้ากันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปทำธุระในตัวเมืองอีกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะข้าวก็จะไปซักผ้าที่ร้านสะดวกซักนะคะ Otteri Wash and Dry นะคะ ซึ่งจะเป็นร้านที่เด็กหอน่าจะรู้จักนะ เพราะว่าร้านเขาจะเป็นร้านรูปตัวน้องนาคตัวน้อยๆน่ารักน่ารักอะ่ะ ทุกคนน่าจะเคยใช้บริการ เพราะว่าตอนเข้าอยู่หออ่ะคือเขาก็ใช้ที่นั่นบ่อยมากๆ ตอนนี้กลับมาแถวบ้านนะคะ ก็เขาก็จะต้องดูก่อนว่าแถวบ้านข้าวมันมีสาขาใกล้ๆหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราจะดูผ่าน Application นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าเขาว่ามี Application ชื่อว่า Otteri Wash and Dry Application ด้วยนะคะ คือเราอะสามารถดูได้ว่าสาขาที่ใกล้บ้านเราที่สุดอะอยู่ที่ไหน นี่เราก็กดเข้าไปนะคะ เนี่ยเราก็สามารถดูได้ว่าสาขาใกล้บ้านเราเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ คือเราสามารถดูได้เลยนี่ เดี๋ยวเขาจะขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะ เราก็กดไปที่สาขานั้นๆเลยอ๋อนี่ไงมีสาขาใกล้ๆอยู่ อ๋อทุกคนแล้วเขาจะบอกว่านอกจากจะดูว่าสาขาไหนใกล้บ้านแล้วนะ สามารถดูได้ด้วยนะคะว่าสาขาที่เราจะไปมีเครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่องอบผ้าว่างหรือเปล่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราดูนะคะ แล้วก็มีแผนที่สาขาที่เราจะไปซักผ้าด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราเอาผ้าไปซักกันดีกว่านะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะได้ไปทำธุระอย่างอื่นต่อเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านดีกว่านะคะ ทุกคนไปค่ะ ร้านแล้วนะคะทุกคนดูวิวเหมือนเพลงของเจนนี่ป่ะ เพลงโซโล่อะน่านั่งอยู่ ไปรอผ้ารีบเอาผ้าใส่ตู้ดีกว่า ทุกคนคือแบบมันสะดวกมากตรงที่ว่าคือเราสามารถใช้งานทุกอย่างผ่าน Application ได้เลยนะคะ แล้วแบบว่าสามารถเช็คโปรโมชั่น เช็คราคาผ่าน Application ได้เลยนะคะ นี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเรา ก็สามารถแบบว่าจ่ายเงินผ่านแอปได้เลยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องแบบว่าแลกเหรียญหรือว่ารอพนักงานนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องระวังตัวจากไวรัสใช่ไหมคะ Application เนี้ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของการสัมผัสด้วยนะคะ เราจ่ายเงินผ่านแอปจบเลย เนี่ยเราก็เลือกเครื่องที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้เครื่องที่2เราก็กดไปที่ เครื่องนี้แล้วเราสามารถเลือกอุณหภูมิน้ำได้ด้วยนะคะ ทุกคนน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนเดี๋ยวเขาจะเลือกเป็นน้ำอุ่นแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าทำความสะอาดเสื้อผ้าของเรานะคะทำความสะอาดเชื้อโรคที่มันติดอยู่กับเสื้อผ้าของเรานะคะ ก็กดตกลงไปนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรายืนยันการทำรายการนะคะแล้วก็กดยืนยันไปเลยปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วมันก็บอกว่ากดสตาร์ทได้เลยค่ะ ปึ๊บนี่นะคะ พอเรากดเริ่มไปแล้วเนี่ยเขาก็จะซักผ้าให้เราเลยอัตโนมัติ นี่มันก็จะมาขึ้นที่รายการผ้าของคุณนะคะ นี่พร้อมทำงานแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะคะเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเข้าจ่ายเงินผ่าน Application ของเขาเลย เข้าเติมเงินใน wallet เอานะนี่ยอดเงินคงเหลือเข้าก็มี 60 บาท เมื่อกี้ใช้ไปแล้ว 50 ตอนนี้เหลือ 60 บาท ในบัญชีมีประมาณ 110 บาทนะคะทุกคน สะดวกมากๆก็คือจ่ายผ่าน Application ได้เลยสำหรับใครที่อยู่หอนะข้าวแนะนำ ให้ลองใช้ดูเพราะมันสะดวกสบายมากๆ ไปทุกคนเดี๋ยวเราซักผ้าทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกันก่อนจะได้ไปทำธุระอย่างอื่นต่อเนาะไปค่ะ
เอาแล้วไอ้เจ๊ไม่รอผ้าซักเสร็จก่อนเหรอ
ไม่ต้องรอเพราะว่าใน Application อ่ะมันมีโชว์เวลาแบบ real time ได้เลยว่าตอนนี้ผ้าเราซักไปกี่นาทีแล้ว แล้วเวลาผ้าเราเสร็จอ่ะมันก็บอกอัตโนมัติเลยว่าผ้าเราเสร็จแล้ว แล้วเราค่อยมาเอาผ้าก็ได้ ทุกคนนี่เราซักผ้าไว้แล้วนะคะเราก็มาหา Wi-Fi ก่อนนะคะ เพราะเราต้องทำงานส่งด่วนนะคะ ทุกคนบอกแล้วว่าวันนี้ธุระเยอะมาก เรามาแวะที่ Amazon นะคะเราเข้าไป สั่ง Amazon กินกันเถอะ
ไม่ปิดปูเข้าไป
น้ำจ้า คนแว่นตาของโบรองไอแวร์นะคะนี่คุณแม่ใส่สวยไหม สวย ก็ระหว่างที่เรารอผ้าซักนะคะ เราก็มากินขนมก่อนเนาะแล้วก็มาทำงานก่อนเพราะเราต้องใช้ Wi-Fi นะคะ หันไปดูคนทำงาน ตอนนี้เราก็รอแค่ Application มันแจ้งเตือนนะคะ ว่าผ้าเราซักเสร็จแล้วเราก็ไปเอาผ้าแล้วก็อบผ้าได้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปทำธุระอย่างอื่นต่อเนาะ
เหยียบหน้ามันยกวิ่งไหว
โอ้ยเครปน่ากินมาก นี่นะคะโชว์ให้ทุกคนดู
แม่ ยาสอง หกทำมัน
ก็ได้อยู่นะ ไม่หวาน
ปรี้ยวหวานหวาน เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
เนี่ยค่ะทุกคนในแอปมันก็จะมีเวลาแบบ real time เลยว่าตอนนี้ผ้าเราซักไปกี่นาทีแล้ว แล้วก็อีกกี่นาทีผ้าเราถึงจะซักเสร็จ อันนี้เขาก็จะนับแบบถอยหลังเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวอีก5นาทีผ้าเขาก็จะซักเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ไปทำธุระอย่างอื่นต่อเนาะอันนี้ก็รีบปั่นงานให้ลูกค้าที่น่ารักทุกคนอยู่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็อยู่กันไปยาวๆนะคะ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะด้วยนี่ <laughs> วันนี้คุณพ่อคุณแม่ขอออกมาด้วยนะคะ เพราะว่านานๆทีนะคะ ก็จะได้ออกมาจากบ้านเนาะผ้าซักเสร็จแล้วทุกคนผ้าซักเสร็จแล้ว ผ้าซักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาผ้ากันนะคะทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเราไปอบผ้ากันนะคะเราก็เอาผ้าใส่เครื่องอบเลย แล้วเราก็ทำแบบเดิมนะคะ ก็คือใน Application เลยเราก็เลือกไปที่เครื่องอบผ้านะคะ แล้วก็กดแบบเดิมเลย เย้หักเงินไปแล้ว จ่ายเงินแบบสะดวกมากอะ่ะ เราก็กดสตาร์ทเลย ปั่นผ้าแล้ว อบผ้าแล้ว คราวนี้ก็เราก็รอเวลาผ้าอบเสร็จนะคะทุกคน แค่นั้นเลย ง่ายมากเลยค่ะ นอกจาก Application นี้จะสะดวกสบายแล้วนะคะทุกคน ใน Application นี้ก็สามารถสะสมแต้มแลกของรางวัลได้ด้วยนะคะ ยิ่งสะสมเยอะยิ่งได้ของรางวัลเยอะ และรู้ไหมทุกคนทุกๆการซัก 40 บาทของเราเนี่ยจะได้คะแนน 4 แต้ม เท่ากับว่าทุก 10 บาทของเราจะได้คะแนน 1 แต้มนะคะ สะสมคะแนนเยอะๆ เราก็สามารถนำไปแลกของรางวัลได้ที่ PP Max Card นี่เขาสมัครไว้แล้ว คือเราสามารถแลกของรางวัลในนี้ได้เลยของรางวัลไม่จำกัดเลยนะคะ จนกว่าของรางวัลจะหมดเขาชอบมากทุกคนเขาชอบโปรโมชั่นเขาชอบของรางวัลเพราะว่าเขาอ่ะซักกับเขาบ่อยมากตอนอยู่หอนะ ตอนนี้กลับมาบ้านก็ยังซักนะคะ Otteri <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือว่าตอนนี้ Otteri อ่ะเขาเปิดให้ใช้ Application แล้วนะคะ เปิดมาให้ใช้สักพักหนึ่งแล้ว ใครนะคะที่ดาวน์โหลด Application Otteri Wash and Dry นะคะ เติมเงินเข้าไปใน Wallet 100 บาทจะได้รับเงินคืน 10 บาทนะคะ ทุกคนเข้าเติมไปแล้วนี่เป็นโปรโมชั่นนี้เข้าเติมไปแล้วเข้าได้รับเงินไปแล้วแล้วก็ใช้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็มาลองใช้กันเนาะจริงๆอ่ะการซักผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากตั้งแต่เราใช้บริการของอันเนี้ยเนาะอย่างสโลแกนเขาเลยเนาะสโลแกนเขาว่าอะไร
Otteri
Wash and Dry
สะอาดสะดวกสบาย
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่
ทำให้เรื่องซักผ้าเป็นเรื่องสนุก
ขายของเก่งนะเนี่ยสองพี่น้องเนี่ย
ไม่ได้ขายปกติก็ใช้ของเขาอยู่แล้วไง
อ๋อโอเคโอเค
ไปทำอย่างอื่นต่อรอผ้าอบเสร็จแล้วก็ดูเวลาในแอปแล้วเราก็ค่อยมาเอาผ้า
โอเค
เราไปเซ็นทรัลกันวันนี้เราจะไปซื้อของที่เซ็นทรัลค่ะทุกคน
เย่ไปกันเลยไป
<laughs> ไปค่ะ
ตอนนี้ผ้าก็แห้งแล้วนะ
เป๋าน่ารักมากเลยดูดิ แม่เหมาะกับแม่นะ เฮ้ยมันใบใหญ่ดีแบบพกสะพายไปไหนลด 50% กี่บาทอะ
ทำไรครับ
มาช๊อปปิ้งจ้ะ น่ารักไหม อันนี้น่ารักอ่ะ ได้อะไรไป
รองเท้าครับผม
<laughs> หลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านกี่เดือน
กี่เดือนนะแม่
2 เดือนครึ่งได้ไหม
3 เดือน2 เดือนเกือบ3 เดือน
<laughs> เอาพ่อหนุ่มคะ ได้อะไรบ้างยัง อันนี้คือมาทำธุระจริงไหมเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะได้ไปทำธุระที่ธนาคาร <laughs> ไปค่ะคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่ไม่ได้ช๊อปปิ้งนานมาก ดูเดินเกือบทุกช็อปเลย นะเข้าอีกแล้ว อันนี้คนจ่ายเงินของเรานะคะ
อืม
เอาแมสออกว่าเราเอาแมสออก ดูให้ทุกคนดู เราหน้าเหมือนกันไหมคะ <laughs> เหมือนมาก วันนี้จ่ายเงินให้ไหมคะ
ใครถามใครบอก
<laughs> เอาวันนี้ไม่จ่ายเงินให้เหรอ
ไม่ พามาเที่ยว
โอ้พามาเที่ยว ไม่จ่ายเงินให้ ก็คือเป็นแผนกรอ
โอเค
ดู รอคุณแม่ช๊อปปิ้งอยู่ข้างใน เน่หน้าเหมือนกันไหม ลองคอมเมนต์มานะคะ <laughs> ก็จะมีคนคอมเมนต์ว่าหน้าเหมือนกันมาก
ไอพี่ครับนี่คือกี่บาท
เมื่อก็
วันนี้คุณอูจะเสียกี่บาทคะ
ไม่เสียค่ะไปแล้วค่ะรีบไปเลยค่ะ
โอ้ย
รีบออกให้วะ
400
อะไร
400
4,000
ลดแล้วเหลือ400
บ้า
ต้นต่อให้ลดเหลือ400เลย
<laughs>
<laughs> มือมาค่ะ เมื่อกี้จับราวบันไดใช่ไหม โอเค โห นี่นะคะ มาด้วยกัน แต่ว่าต้องนั่งแยก ดูคุณพ่อคุณแม่อยู่โต๊ะนู้น เราอยู่โต๊ะนี้ต้องนั่งแยกกันนะคะ ว้าว มาแล้วนะคะ น่ากินมาก หนึ่งสอง
นี่สุดท้ายเขาก็ได้กระเป๋านะ
พ่อซื้อให้ เข้ากับสีชุดมากเลยสีม่วงกระเป๋าก็สีม่วง ฝนตกอีกแล้วนะคะดีนะที่เราไปซักผ้าก่อน แล้วก็ไม่ต้องตากผ้า
ที่เราไปซักผ้า
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะกับ1วันเต็มๆของข้าวในวันนี้เลยนะคะนี่คือของที่เราไปช๊อปปิ้งมาค่ะ ถามว่าอันไหนของข้าวบ้าง อันเดียว 1 2 3
ของผมเองครับผม
คือวันนี้รอต้นข้าวช๊อปปิ้งอยู่คนเดียวอ่ะแบบข้าวไม่ได้ไปธนาคารเลยหาธนาคารไม่เจออ่ะตอนไปอ่ะคือเซ็นทรัลมันใหญ่มากหรือไม่รู้ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้เขาก็เลยไม่ได้เข้าธนาคารนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูเล็กๆน้อยๆนะว่าวันนี้เราไปช๊อปปิ้งอะไรมาบ้างหลังจากที่เราแบบไม่ได้ช๊อปปิ้งมานานมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงเนี้ยห้างเขาแบบลด 50% เยอะมากเราก็เลยได้ของช๊อปปิ้งมาค่อนข้างเยอะของข้าวก่อนอย่างแรกกระเป๋าอันนี้โลน่ารักมากทุกคนสีม่วงอ่ะถ้าไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นสีจริงหรือเปล่านะแต่สีจริงมันน่ารักมากแล้วมันก็ใบใหญ่มาก
เออสีเข้ากับชุดเลย
จริงเหรอ สีขาวชุดไหมใบเดียวได้มาแค่ใบเดียวมันลดราคาด้วย 50% อ่ะจาก 3,000 เหลือ 1,500 บาทก็เลยได้ใบนี้มานะคะเอาของต้นข้าวมีอะไรบ้างบอกอย่างรวดเร็วรองเท้า
มีรองเท้า 2คู่นะครับผมแล้วก็เสื้อ1ตัวกางเกง2ตัวตัวนี้กับตัวนี้ตัวที่ใส่อยู่
ใส่เลยงั้นปิดคลิปแล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคลิปนี้ก็เป็นแบบว่า vlog one day with me พาทุกคนไปนู่นไปนี่ไปดูชีวิต1วันหลังจากได้ออกจากบ้านนะคะทุกคนก็เป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะแล้วก็ยังไงก็ครึ่งปีหลังนี้ข้าวขอให้ทุกคนกด Subscribe ให้ข้าวให้มียอด Subscribe ถึง 100,000 Subscribe ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Khawwi ด้วยนะคะไปแล้วค่ะแทมบ๊ายบายผ่านหลังกล้องแล้วบาย
แค่เห็นมือก็เท่แล้วอ่ะ